สวัสดีครับพี่น้องครับ ท่วมแล้วเด้อบ้านนี้ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร นี่คือห้วยบางอีครับพี่น้อง ห้วยบางอีนี่ อ่า จุดกำเนิด จักอยู่ไส <laughs> แต่ว่า อ่า สุดสายปลายทางก็คือแม่น้ำโขงครับพี่น้อง อืม ป๊าด เป็นไดยาย หมานบ่น้อยาย พู้นแหล้วแนมเบิ่งกล้องพู้นแหล้วเพิ่น เอ้า ท่วมคักท่วมแหน่เมื่อวานยังบ่ปานใดครับพี่น้อง ตอนที่ดิวออกจากบ้านประมาณช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ บ่ทันขึ้นหลายปานนี้ อันนี้คือทางเข้าบ้านดิวนะครับ จากถนนใหญ่มิตรภาพก็สองกิโลครับ เข้ามาฮอดบ้านดิว เอาเข้ามาเบิ่งว่าน้ำสิท่วมส่ำใด ปื๊ด ขาวจานพาน ก็สิท่วมคักท่วมแหน่ ตายเบิดแล้วข้าว ฝั่งซ้ายฝั่งขวา พู้นน่ะ เออ อันนี้สะพานบ้านหนองกระโซ่เชื่อมต่อกับบ้านหนองแวงใหญ่ครับ เอาไปต่อครับพี่น้องไปต่อ ไปเบิ่งกันนะ อืม ใกล้เข้ามาแล้ว ท่วมแท้ๆเรือนข้อย เอามาเบิ่งกันนะว่าที่นี่บรรยากาศหลังบ้าน อุ้ย คอกไก่ มุ่นเอเล่ พู้นน่ะ เอามาเบิ่งต่อมาเบิ่งต่อ ปื๊ด ป๊าด รังใหญ่แล้วตั่วนี่ รังใหญ่แล้วรังใหญ่แล้ว พู้นน่ะ แม่มันบินออกบินเข้าเวิงเวิงอยู่ เหลือกี่รัง เราจะมาดูกัน ไปเบิ่งตั่ว ใส่อีกรังหนึ่ง นี่เด้รังหนึ่งนี่ เอาซูมเข้าไปซูมเข้าไป อืม เบิ่มทึม ของแท้ น้ำในหนองสากัดป๊าดโธ่ จนล้นพี่น้องเอ้ย ไปย่างไปเบิ่งบัดนี้ อืม โอ้ รังต่อรังนี่ เออ รังนี่บ่ใหญ่นำหมู่ หรือว่ามันอยู่ใกล้กันหลายรังโพดบ่ โอ้ เอา เอาไว้นี่ล่ะ ให้มันใหญ่ อืม <laughs> เลี้ยงไว้นี่ล่ะ ใส่ไปเบิ่งอีกรังหนึ่งกันน่ะ เถียงนาน้อยก็จนท่วม โอ้ยหนอ หนอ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  เถียงนาจนบ่เป็นเถียงนาแล้ว คันนอนอยู่นี่น้ำท่วมดังคักคัก เอาเบิ่งไสมันมีอีกรังหนึ่งอยู่เดะ ไสล่ะ ไสล่ะ พู้น ท่อกำปั้นนี่ <laughs> ก็สิน้อยโพดบ่ใหญ่นำเขาจักเทื่อ เอ้าจักหน่อยน้ำก็ท่วมมันนั่น อ่ะมาเบิ่งทางคอกงัวตาเลื่อนครับ กับสวนยาง อืม โอ้ มันท่วมจนสิฮอดเครื่องสวนยางแล้วตัวนี่ ผลจากการที่ฝนตกประมาณติดต่อกันสามวันครับ หนองสากับน้ำแกง เออ นี่เขาเอิ้นน้ำแกงเด้อ โอ้ เบิ่งแหน่ปลามันสิเบินขึ้นนี่ล่ะพี่น้องครับ ปลาบืนออกจากหนอง แต่ละปีแต่ละปีนี่คันแม่นได้เลี้ยงปลานี่ได้อ้อมเด้พี่น้อง อ้อมแล้วนี่คันบ่อ้อมนี่ เบิ่งแหน่ เหลือคาคืบนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่บ่ให้มันล้นจั่งใด เนี่ยนี่คือหนองสาครับ นี่คือรอยเชื่อมระหว่างหนองสากับอันคลองพี่น้องเอ้ยเอาละพี่น้องครับแต่ละปีก็สิท่วมประมาณนี้ละบ้านดิวปีใดบ่ท่วมก็ได้กินข้าวปีใดน้ำท่วมก็บ่ได้กินพี่น้อง มาถ่ายน้ำท่วมให้เบิ่งพี่น้องไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบาย